ไม่หันไปหน่อยเหรอ อะ นั่งตามสบายเลย ดื่มน้ำอัดลมหน่อยไหม ขอบคุณนะ ฉันแค่อยากจะถามว่า เธอทำฝ้ายหายไปเยอะขนาดนั้น กลับไปจะบอกชาวบ้าน บอกมาเถอะ เป็นเพราะผมเอง ความเสียหายครั้งนี้ พวกเราหารกัน ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ชาวบ้านเซียงหยางซานของพวกเรา มีเหตุผลกันทุกคน พวกเขารู้ว่าเรื่องค้าขายเล็กน้อยแบบนี้ มันไม่ง่าย คงไม่ทำให้ฉันลำบากหรอก คุณเป็นคนเซียงหยางซานเหรอ ใช่ค่ะ บังเอิญจังเลย ที่ที่ฉันสมัครไปเป็นอาสาสมัคร ก็คือเซียงหยางซาน อยู่ติดกับไร่ของพ่อแม่ผมเลย เป็นอะไร เปล่า เฮ้ยแค่ยังไม่รู้ จะเรียกคุณว่าอะไร ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมชื่อกู้เสี่ยว เซียวในเซียวเหยา กู้เสี่ยว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงรู้สึกคุ้นหน้า นี่มัน มหาเศรษฐีหนิงเฉิงในอนาคตนี่นา ได้ยินชื่อเสียงมานานครับ คุณกู้ ได้ยินชื่อเสียงมานานครับ มีคนในตลาด นินทาผมลับหลัง ผมชื่อกูเสี่ยว ไม่ใช่ท่านประธานกู ก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่เงิน ผมให้คุณ ผมไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยว รองเท้าแตะคุณมันค่ะ ผมซ่อมให้ ถอดออกสิ แป๊บเดียว เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะคุณกู้ คุณนี่ใจดีจังเลยนะคะ เรียกกู้เสี่ยวยากนักเหรอ ทำไมต้องเรียกคุณกู้ด้วย สหายสู่ สหายสู่ ฉันมีผ้าห่มนวมใหม่ เพิ่งตีเสร็จยังไม่เคยใช้ ฉันรับเงินเปล่าๆไม่ได้ นี่ให้ เกรงใจจังเลยค่ะ จริงสิท่านประธานกู รับซื้อของมือสองไหมครับ สหายสู่ ผมเข้าใจแล้ว ไม่ต้องห่วง รถบรรทุกกำลังจะมาถึง ของที่เป็นของคุณจะไม่มีขาดแม้แต่ชิ้นเดียว ขอบคุณนะ แต่มีเรื่องจะรบกวนหน่อย ตอนนั้นเบาๆหน่อยนะ อย่าให้รบกวนเพื่อนบ้าน เข้าใจแล้ว ของพวกนั้นขายได้เท่าไหร่ เงินทั้งหมดเป็นของคุณ ผมไม่เอาสักบาท นี่ไม่ใช่การค้า มันคือความยุติธรรม ไม่ได้ ผมยังอยากจะให้ของขวัญพวกเขาก่อนไป ชิงเหรินตื่นได้แล้ว ไปจดทะเบียนกัน ชิงหราน ชิงหราน 090 เกิดอะไรขึ้น เฮ้อ เฮ้อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มัน อ้าว จักรยานหายไปไหน ถังข้าวก็ว่างเปล่า เกิดอะไรขึ้น ฮึบ้านเราโดนขโมยขึ้น เออจริงสิ ซูชิงหราน ไอเด็กเวรนั่นล่ะ ฮึนั่นน่ะสิ โอ้ย ท่านผอ.มาแล้วเร็วเข้า ท่านผอ.มา ในที่สุดท่านก็มา บ้านฉันโดนขโมยขึ้นบ้าน ของหายไปเยอะเลย ท่านต้องช่วยพวกเราด้วยนะคะ ฉันก็มาเรื่องนี้แหละ ซูชิงหราน มาหาฉันจริง แจ้งว่าจะเอาของตัวเองไป แล้วก็สมัครใจลาออกไปแล้วด้วย ถ้าพวกคุณไม่ข่มเหงกันเกินไป ฉันที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ก็คงไม่ไปหรอก ฉัน ยอมแพ้ เป็นไปไม่ได้หรอก ก่อนหน้านี้เธอก็ตกลงแล้ว ว่าจะให้งานเธอ โอนให้ฉันผอ.มา เซินอวินฟาง โควต้างาน เป็นมติของโรงงาน คุณมีสิทธิ์อะไร ไปขอให้คนอื่นโอนให้ งานในแผนกของคุณ ไม่ต้องทำแล้ว เซินอวินฟาง คุณข่มขู่ผู้อื่น ให้โอนงาน เป็นการกระทำที่ร้ายแรง ทางโรงงานมีมติ ให้ไล่ออกทันที ตงกัว พูดอะไรออกมาบ้างสิ นายทำตัวเองทั้งนั้น ฉันจะพูดอะไรได้ เซียวตงกัว ก่อนสหายซูจะไป ฝากฉันมาบอกนายว่า เรื่องแต่งงานของพวกนายยกเลิก จากนี้ไปต่างคนต่างอยู่ อะไรนะ โอ๊ย ลูก ลูกโดนคนเอาตัวไปแล้ว เสือตัวน้อย ดูสิ ข้างหน้าคือเขาซิ่งหยางแล้ว พอจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะไปตามคนในครอบครัวเราที่ป่าไม้เอง ค่ะคุณป้า วันนี้ป้าเท่จริงๆเลยค่ะ ปากเล็กๆที่กินลูกอมเข้าไป ถึงได้หวานขนาดนี้ คุณป้าคือคนที่ดีที่สุดในโลก ดีที่สุดเลยค่ะ ชอบฟังจัง ชมอีกสิ ป้าสวยเหมือนนางฟ้า บนสวรรค์เลย ชมต่อสิ สหายสู่ เชิญ คนที่สมัครใจมาฝึกฝนที่ชนบท ล้วนเป็นคนดีทั้งนั้น ในทีมเรา สภาพค่อนข้างแย่ ลำบากหน่อยนะ พักที่บ้านฉันก่อน กลับมาแล้วเหรอ รีบให้คุณสุขเข้าไปพักก่อน ข้าวใกล้เสร็จแล้ว รบกวนป้าแล้วนะครับค่ะ โอ้ยไม่รบกวนเลย ห้องนี้น่ะ เดิมทีลูกสาวฉันอยู่ ตอนนี้เขาไปเรียนในเมือง เธอนายก็พักห้องนี้ไปก่อน ส่วนหนานสิงน่ะ อยู่กับลูกชายฉัน พักบ้านนี้ ลุงว่าไง แล้วแต่หัวหน้าทีมเลยครับ แต่ยังไม่เคยเจอ ลูกชายลุงเลย ไอ้ลูกคนนี้น่ะ ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก เดี๋ยวนี้อะ ไปซนที่ไหนมาเนี่ย ผมกลับมาแล้ว คุณเองเหรอ โย ผู้กอง ผมกับหนานสิง สร้างความเดือดร้อนให้พวกคุณ นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของฉัน เอ๊ะ อันนี้ผมรับไว้ไม่ได้ เพื่อตอบสนองนโยบายส่งเสริมเยาวชน นี่เป็นสิ่งที่เราควรทำ คุณไม่ต้องเกรงใจ พวกปัญญาชน ต้องเรียนรู้จากชาวไร่ชาวนา ปรับปรุงใหม่นะ ถือว่าเป็นการคารวะครูแล้วกัน เว้นแต่ว่าคุณไม่อยากได้ลูกศิษย์อย่างผม พ่อ นี่เป็นของสู่ ด้วยความหวังดี พ่อรับไว้เถอะค่ะ อืมได้เลย ศิษย์ข้ารับไว้แล้ว ป้ากู อันนี้ให้ พออากาศเย็นลง มือโดนน้ำก็แตก เจ้าระลึกไว้ทา อะ ตั้งใจทำมาให้ ฮ่าฮ่า ไอ้ลูกหมา ผ้าห่มนวมที่ฉันให้ไปตีละ กินไปแล้ว ฉัน เอามาแล้ว อยู่ข้างในนี่แหละ ตรงไหน แถวแถวบ้านเรานี่แหละ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวเอาผ้าห่มไปให้คุณซูหน่อยนะ ถ้าเกิดไม่สบาย จะยุ่งเอานะ ไอชิอู ก็อยู่เวสติงเฮาส์นี่ไง ฉันให้เธอไปนานแล้ว ฉันจะปล่อยให้แขกหนาวได้ไง ล้อเล่นหน้า ค่อยยังชั่วหน่อย ถ้าทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็คงไม่โสดมาจนถึงทุกวันนี้น่าสิ พูดเปล่าๆมันไม่น่าเชื่อถือหรอก กินไปซะ พอแล้ว เลี้ยงหมูยังไม่ให้เยอะขนาดนี้เลย ตกเย็นยังให้เขากินขนมอีก ของนาย เรื่องคราวก่อน ยังไม่ได้ขอบคุณเลย ต้องรบกวนอีกแล้ว ให้ช่วยดูแลหนานซิง เรื่องเล็กหน้า รับรองดูแลหนานซิงอย่างดี พรุ่งนี้ต้องไปได้นาอีก พักผ่อนเถอะ งั้นฉันไปก่อนนะ หนานซิง หนูต้องเชื่อฟังนะ นอนหลับให้สบาย อย่าดื้อกับคุณอากุ ได้ยินไหม อืม หวานจัง ทำไม นายเอามั่งดิ นายชอบป้าฉันเหรอ ว่าไงนะ ก็บอกมาสิว่าใช่หรือเปล่า นายอายุเท่าไหร่เอง ไอเด็กเมื่อวานซืน รู้เรื่องมากไปแล้วมั้ง ฉันสัญญากับต้องปกป้องคุณนะ คุณอา ขอให้โชคดี รีบไปนอนซะ เออจริงสิ เมื่อวานพวกเธอ นอนหลับ หลับบ้าอะไร ที่นี่ บ้านนอกคอกนา พวกชาวไร่ชาวนาพวกนั้น ตัวเหม็น พูดจาเสียงดังหยาบคาย เหมือนประทัด ตักข้าวใส่ปาก วางชามก็ด่าแม่ ฉันว่านะ ถ้าเธอทำไร่ทำนาทั้งวันทั้งคืน กลิ่นตัวอาจจะเหม็นกว่านี้อีก ถ้าชาวนาไม่ปลูกข้าว แกนั่นแหละจะอดตาย ให้คนอกตัญญู เพิ่งมาได้ไม่กี่วัน ก็ห้ามคนอื่นพูดแล้ว พวกเรามันน่าสงสาร ได้กินแต่ดินที่บ้านคนจน ไม่เหมือนบางคน คุยเก่ง มาได้ไม่กี่วัน ก็ได้ไปอยู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้าน นอนเตียงอุ่นๆแล้ว ฮึฮึฮึที่พักอาศัยมันต้องแย่งกัน ฉันบริสุทธิ์ผุดผ่อง ในหัวแกมีแต่ขี้ คิดอะไรก็สกปรกไปหมด แก ถ้าพูดถึงเรื่องความลำบากนะ ไม่ใช่แค่ปากดีไปวันๆ เดี๋ยวลงไปทำจริงค่อยรู้ว่าใครเป็นใคร ลองเอาไปใช้ดู ก็รู้เอง ซนเหมือนลิง อย่าเพิ่งหมดแรง ตั้งแต่ยังไม่ถึงที่ แล้วพวกเราต้องแบกกลับมา ตอนบ่ายตอนจดแต้ม เบิ่งตาดูให้ดีๆ ใครกันนะขี้โกง ดีแต่พูด ทำเป็นเก่งไปได้ หัวหน้าทีมคงให้ งานสบายๆทำแน่เลย ทำไมพวกเราต้องทำงานหนัก แล้วทำไมต้องมีอภิสิทธิ์ ทุกคนมานี่ อย่างนี้ บ่ายวันนี้ ตอนจดแต้มงาน พวกเราไปโวยวายด้วยกัน ดูซิว่าจะจัดการหล่อนไม่ได้หรือไง ใช่ ไปโวยฉันปวดเอวจะแย่แล้ว งานแบบนี้มันไม่ใช่ของคุณเลย เฮ้อ เฮ้อ วันนี้แกเกี่ยวไปเท่าไหร่แล้ว 2 ส่วน ฉันส่วนเดียว สวีเจียว หุบปากไป เหนื่อยจนไม่อยากพูดอะไรเลย บางคนนี่สบายกว่าพวกเรา เยอะเลยนะ ยังกล้าพูดอีกว่า ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ ซูชิงหราน ทุกคนกำลังตั้งใจ ร่วมแรงร่วมใจกันอยู่นะ มานั่งตากแดดอะไรตรงนี้ คนขี้เกียจแบบนี้สมควรอยู่ บ้านหัวหน้าหมู่บ้านเหรอฉันว่ากราบใส่หัวไป อยู่กับวัวไปเลยไป ได้เลย ฉันไปอยู่คอกวัว แกย้ายไปอยู่บ้านฉัน ได้เลย คืนนี้ฉันจัด ไม่ดูเงาตัวเองในน้ำบ้างเลยเหรอ ดูสิว่าเหมาะสมหรือเปล่า ฉันจะบอกอะไรให้นะ คืนนี้ไม่ย้ายก็ต้องย้าย ไม่งั้นฉันจะไปอาละวาด เรื่องใหญ่ขึ้นมาไม่ดีกับใครทั้งนั้น ทะเลาะอะไรกันนักหนา ยังมีเวลามาเถียงกันอีก ไม่เหนื่อยหรือไง หัวหน้า พวกเราขอความเป็นธรรม ทำไมพวกเราต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่หล่อนถึงได้นั่งสบายอยู่ตรงนี้ ก็ได้ ฉันถามพวกแก ที่ดินคนละ5 เฟิน มีใครทำเสร็จบ้าง พวกแกยังทำไม่ถึงครึ่งเลย ยังไงก็ดีกว่านาง นางยังไม่ได้ไปที่ดินเลยด้วยซ้ำ ใครว่านางไม่ได้ไป นางไปคนเดียว เกี่ยวข้าวไปเอเคอร์หนึ่ง พวกแกอะ ดูมือตัวเองสิ ดูมือคนอื่นเขา พวกแกอยากได้ความยุติธรรมไม่ใช่เหรอ ได้เลย ตอนนี้กลับไปที่นาเดี๋ยวนี้ คนละเอเคอร์ จนกว่าจะเกี่ยวเสร็จ ไป ซูชิงหรานอีตัวแสบ สักวันต้องจัดการมัน แต่ว่านางเกี่ยว ไปไร่หนึ่งแล้วจริงๆนี่นา ดูมือนางสิ ด้านไปหมดแล้ว เอามือแต้หมึกแดง หลอกใครกัน พวกแกดูสิ ผู้หญิงดีๆที่ไหน ลงไปอยู่บ้านนอก นามสกุลสู่กล้าตบฉันเหรอ พูดสิ ช่วยด้วยฆ่าคนแล้ว พูดมา กล้าดียังไง เกิดอะไรขึ้น หัวหน้าหมู่ เขาหล่อนตี ตีฉัน พูดให้ชัดๆก่อน พวกเราเพิ่งกลับจากไร่นา ซูชิงหรานก็เหมือนคนบ้า จะเข้ามาทำร้ายคน ดูสิ ปากแตกเลือดไหลเลย หัวหน้า นี่ยังเป็นคนอยู่เหรอเนี่ย อี พอแล้วแล้ว คุณสู่ ว่าไง อีตัวดีนี่ ค่อนขอดฉันทั้งวัน ฉันไม่สนใจ มันก็ยังใส่ร้ายป้ายสีฉันอีก แล้วฉันจะไปปฏิวัติยังไง เร่งผลิต ไม่ได้หรอก เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ก็กระทบการเก็บเกี่ยวไม่ได้ ได้ งั้นเราค่อยๆว่ากันไปทีละเรื่อง สหายร่วมงานนามสกุลสวี คุณปล่อยข่าวเท็จ ทำลายความสามัคคี ขัดขวางการผลิต สหายสู่ คุณเขียนจดหมายรายงานได้ ผมจะรายงานให้สำนักงานเยาวชนเอง อย่ายื่นเรื่องเลย ถ้าเรื่องถึงสำนักงานเยาวชน พวกเขาส่งฉันไปที่ที่ยากจนกว่าเดิมแน่ หัวหน้าหมู่บ้าน ผมผิดไปแล้ว คำพูดนี้ไม่ต้องมาบอกผม ไปบอกคุณซูเสีย ดูว่าเธอจะให้อภัยนายไหม ชิงหราน ฉันปากเสียเอง ต่อไปงานของเธอ ฉันจะทำแทนให้หมดเลย ก็ดูที่นายทำตัวแล้วกัน โอเค แล้วต่อไปล่ะ เรามาคุยเรื่องชกต่อยกันต่อ สายสวี คุณจะเอาเรื่องหรือจะยอมความ ผมเอาเรื่อง หัวหน้าหมู่บ้าน ไอ้จดหมายร้องเรียนนี่มันเขียนยังไงนะ ผมยอมความ คืนดีกันนะ พวกเราแค่เล่นกันเฉยๆ โอเค เรื่องนี้ จบแค่นี้ ห้ามมีครั้งต่อไป ฉันขอประกาศหน่อย คะแนนวันนี้ ซูจื้อชิง8คะแนน แล้วพวกเราล่ะ พวกเธอ ดูคนอื่นสิ เกี่ยวได้ไร่หนึ่ง พวกเธอล่ะ2 ส่วน แถมยังต้องให้สมาชิกในสหกรณ์ ฉันทำงานแทนพวกแกแทบตาย ยังจะอยากได้แต้มอีก พวกแกเนี่ย0คะแนนไปเลย0คะแนน แล้วเดือนหน้าพวกเราจะเอาอะไรกินเนื้อล่ะ ซูชิงหรานอีชาติหมา แกคอยดู ผู้กองเทียน เรื่องวันนี้ทำให้ท่านลำบากแล้ว คนหนุ่มคนสาวก็มีวู่วามกันบ้าง เป็นธรรมดา ไม่ใช่แค่วู่วามซะทีเดียว วันนี้ฉันตั้งใจมาดีแล้วนะ ถึงได้โทรมา เมื่อก่อนฉันคิดว่าเสี่ยวซูมีลูกติดมาด้วย คงจะโดนคนอื่นรังแก ดูตอนนี้แล้ว ขว้างจอบได้ แถมยังใช้ตะหลิวได้อีก ยังจะเล่นแย่งหมัดอีก สามอย่างนี้เนี่ยนะ เก่งที่สุดแล้ว คุณป้า มือคุณป้าเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไร อ้อ นั่น ยาฆ่าเชื้อ เตรียมไว้แล้ว ชิงหรานตามฉันมา รีบทำแผลหน่อย รีบไปสิ ไปสิ หนานซิง มานี่ ทานเยอะๆนะ ในบ้านเล็กๆหลังนี้ เธอใจกว้างที่สุดแล้ว ใจอะไร กินข้าวไปเถอะน่า ตอนนี้ถึงรู้ว่าเจ็บ ตอนทำร้ายคนอื่น ทำไมไม่เห็นใจร้ายอย่างนี้ล่ะ มันก็เจ็บนะ แต่สะใจจริงๆ ตอนนั้นน่ะ ความสะใจมันกลบทุกอย่าง แกนี่ก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงพวกเด็กจบใหม่พวกนั้นเลย ขวัญนี้ดีฟอ ขนาดพวกเรา ผู้ชายอกสามศอก ยังต้องกัดฟัน ชื่อเสียงสุยมัจจุราชของนาย คงหนีไม่พ้นแล้วล่ะ เมื่อก่อนโดนรังแก ก็ทำได้แค่ก้มหน้ารับกรรม แล้วไง ยิ่งทนก็ยิ่งโดนเหยียบ แล้วตอนนี้ล่ะ ใครที่เคยทำร้ายฉัน ฉันจะเอาคืน10 เท่า ตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่ปล่อยผ่าน เจ็บ แก้แค้นให้แน่ไม่ต้องห่วง แต่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ มือเจ้าน่าต้องพักอีก2 วัน งานของเจ้าข้าจัดการเองทั้งหมด พักผ่อนไปซัก ไม่ได้หรอก ตกลงตามนี้นะท่านป้าข้าสืบมาแล้ว ทางหลังเขานะ ข้ามไปก็เป็นป่าไม้ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้นอกจากเราใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ฉันรอบคอบหน้า ฉันแค่ถามดูเฉยๆ หลังเขานี่มีอะไร พวกเขาก็คุยกันไปเรื่อย พูดออกมาเองเลยนะเนี่ย เสือเล็กเก่งจริงๆ เดี๋ยวอีก2 วันได้พัก ฉันจะขึ้นเขาไปดู พอสำรวจทางเรียบร้อยแล้ว ฉันจะหาโอกาสไป เรื่องนี้ห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ วางใจได้เลยค่ะคุณป้า ใคร ใคร